สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft EP เช่นเคย แล้ววันนี้เรามาเล่นเกมมินิเกมฆาตกรนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราก็รอคนเข้าอยู่ เหลืออีก14 13 12วิอะค่ะไป10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค เริ่มแล้ว สงสัยเราจะได้เป็นบุคคลธรรมดาครับ เดี๋ยวไปหาที่ซ่อนก่อน อันนี้เราก็เดี๋ยวจะบอกIP นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิป เดี๋ยวหาที่ซ่อนก่อน ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ อาจจะเนี่ยอาจจะเนี่ย เนี่ยตรงนี้ตรงนี้แหละ โอเคเราฆาตกรมาใครเป็นฆาตกรแป๊บนึงถอดถามก่อน ใคร เป็น ฆาตกรใช่ใครเป็นฆาตกร โอเคนะ โอ้ เริ่มเกมแล้วเริ่มเกมแล้ว ใครนะใครกันนะเขาก่อนผมเคยเป็นฆาตกรแล้ว เราจะเล่นตอนเราจะจบไปเลยนะเพราะว่าเราไม่ทำคลิปนานแล้วเราก็เลยกลับมาทำ โอเคโอ้ ตึ๊ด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 แอบไปส่องหน่อยไปส่องหน่อย โอเคให้ขอแล้วก็วิ่งไปเลย เฮ้ยมีคน ตายไปแล้วมีคนตายไปแล้ว อะไรวะเนี่ย เราต้องหลบดีๆแล้วล่ะดิ โอ้มีคนตายเพิ่มไปอีกหนึ่งคนแล้ว รอก่อนรอก่อน ใครเป็นฆาตกรอะ ไอ้นั่นหรือเปล่า ขอหลบก่อนขอหลบก่อน ไอ้ข้างบนเนี่ยไม่ใช่ฆาตกรนะครับเพราะว่ามันหลบอยู่ข้างบน อะไรนะ นี่ครับหลบตรงนี้ส่วนใหญ่จะเนียนนะครับ เนี่ย อีก2 นาทีนะก็จะหมดเวลาแล้ว อ๋อเหลือ6 คนเอ้ย5 คนแล้วทำไมมันฆ่าอะไรกันเร็วจัง โอเคเราจะไปหลบที่เดิมดีกว่าปลอดภัยกว่า อ๋อตายแล้วก็ตายเร็วเกินด่านเนี่ย ฮ่า เอ้าไอ้ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ตายอยู่เหรอ โอเคก็รอต่อไปครับ พักก่อนนะคะแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปจบกัน ท่านผู้ชมเราก็ตายแล้วนะครับ เนี่ยครับศพ โอ้ยอุตส่าห์จะเป็น2 คนสุดท้ายไอ้น้องชาย ตายจนได้ ไม่นะร่างฉัน โอ้ ไอ้นี่เป็นฆาตกรเหรอโหหน้าโคตรโหดโหดตรงไหนวะ แม่งไม่รู้เลยว่าใครเป็นฆาตกร เฮ้ย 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 สุดยอดมากเลยพี่ สุดยอดมาก มันก็จบเกมไปแล้วนะครับนี่ไง จบเกมไปได้อย่างงงๆนะครับ ก็ขอจากกันไปกับวันนี้กับอีก4 นาทีนะครับ บายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันอาทิตย์หน้า